อาลัยอาฉีเสียงหล่อ ประวัติอาฉีเสียงหล่อ มีชื่อจริงว่าสมพงษ์บุญกุ้ม แจ้งเกิดในยุคของตลกคาเฟ่เฟื่องฟู เส้นทางชีวิตการเป็นตลก เจ้าตัวเคยเล่าไว้ในรายการคุยแซบโชว์เมื่อปี 2566 เริ่มต้นจากการเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านคาเฟ่ที่ได้ใกล้ชิดกับตลก และมีการชวนขึ้นมาเล่นตลก ปรากฏว่ามีแววดี สร้างเสียงหัวเราะได้ เขาจึงได้แสดงเรื่อยมา ในอดีตเขาเคยอยู่ในคณะตลก ยุ้ยยิ้มสยาม และใช้ชื่อว่า เด๋อดาวอังคาร เพราะมีหน้าตาคล้ายกับตลกรุ่นใหญ่ อย่างเด๋อดอกสะเดา จากนั้นเขาได้เปลี่ยนชื่อเป็นอาฉีเสียงหล่อ มีเอกลักษณ์ คือการใช้เสียงเลียนแบบพระเอกหนังจีนฮ่องกง อาฉีเสียงหล่อ มีชื่อเสียงโด่งดัง เจ้าของวลี บัดซบจริง ๆ เลย มีงานแสดงเข้ามาไม่ขาดสาย แต่เมื่อยุคสมัยเริ่มเปลี่ยนไป อาชีพตลกงานก็ค่อยๆน้อยลง หลายคนไปแสดงตลกผ่านโทรทัศน์มากขึ้น อาฉีเคยเปิดใจผ่านรายการหนึ่งว่า เคยทำธุรกิจแต่ไม่ประสบความสำเร็จ ก่อนตัดสินใจย้ายไปใช้ชีวิต และเปิดร้านอาหารที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา วันที่ 16 เมษายน 2568 เวลาประมาณ 3 ทุ่ม เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.วังน้ำเขียว และหน่วยกู้ภัย ได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิต ภายในร้านอาหารครัวอาฉีเสียงหล่อ บ้านดินอุดม ตำบลวังน้ำเขียว ต่อมาทราบว่าผู้เสียชีวิตคือนายสมพงษ์บุญกุ้ม หรืออาฉีเสียงหล่อ ญาติได้เล่าว่าอาฉีบ่นเจ็บหน้าอก จากนั้นก็ช็อกและหมดสติ ล้มฟุบอยู่ภายในร้าน หน่วยกู้ภัยได้พยายามปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผล จึงรีบนำส่งโรงพยาบาลวังน้ำเขียว ก่อนที่อาฉีจะจากไปอย่างสงบ แพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ปิดตำนานเจ้าของวลีบัดซบจริง ๆ เลย ด้วยวัยเพียง 57 ปี จบข่าว สวัสดีครับ